เอาครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมหาเฮง พาม่วนครับ อามื้อนี้มานำเสนอแนวทางอ่า ลาวของอาจารย์สายเขมรครับผมเนาะแตกทุกเมื่อพี่น้องเนาะเพิ่นว่า อ่าเพิ่นเลยก็ อ่าแอดมินก็เลยหามาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อผู้ใดสนใจแนวทางอ่าลาวจากอาจารย์สายเขมรเด้อครับเด้อ ให้เขามาถือแทบทุกเมื่อเด้อพี่น้อง เอาไปรับชมรับฟังนำกันเพิ่นสิฟัดมาตัวใดสำหรับแนวทางรัฐอ่าลาวเนาะพี่น้องหวยลาวเฮา เนาะวันที่ยี่สิบห้าก็คือมื้อนี้ครับผมเนาะเอาไปติดตามรับชมรับฟังบรรยากาศรับกันครับ
ขึ้นเมืองเกิ่งคือเก่าน่ะศูนย์
ศูนย์งามคือเก่า
ศูนย์งามคือเก่า
เอาบ่มีตัวอย่างบ่อาจารย์คือบ่มาเบิ่งหน่อย
ฮะ พูนแล้วอยู่ข้างล่างพูนแล้ว
เอ่อบ่ได้ถ่ายบ่ได้ถ่ายไว้บ่ถ่าย
มองกันทำ
บ่
โทรศัพท์
ได้ถ่ายไปบ่ได้ถ่ายเด้เนาะ
อืม
ได้ถ่ายบ่
เอาเตารีดนี่ เคยมาสวดว่าไหนก็มันเข้าอยู่บ่
อืม
เตารีดตัวนี้หัวกระสวด
บ่
มาใหม่
หัวกระสวดเพราะว่าเตารีดตัวนี้บ่มีห้างเผิง
เอา
บ่มีห้าง
เออบ่มีบ่มีน้องห้องคานน่ะบ่มีน้องห้องโคนทาน
โอ้บ่สมบูรณ์บ่สมบูรณ์
ก็เลยก็ก็เออบ่สมบูรณ์ก็เลยบ่ก็เลยบ่ปานใดนะ
ครับผม
ก็เลยบ่มั่นปานใดนะ
อืม
แต่ได้มาสามตัวบ่อาจารย์
ได้สามตัวแต่ว่าได้สี่ตัว
ได้สี่ตัว
แต่ว่าเห็นมันคือกันเลยโยนถิ่มซะตัวหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งตรงกัน
มันหนึ่งตรงกันก็เลยเอาออก
หนึ่งมีสองตัว
หนึ่งสองตัว
โอ้แสดงว่ามีสี่มีศูนย์ มีหนึ่ง
อืม
แม่น
หนึ่งอีกจักสิลักษณะนี้ที่
อ่า อ่ามันมาสี่มาสี่แล้วก็มาศูนย์แล้วก็มาหนึ่งมาหนึ่งสินะ
อืมตรงนี้เพิ่นว่าเด้อนี่พี่น้องพี่ซี่ขึ้นตัวนี้ชัด
อื ม อ่า
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
แต่ศูนย์นี่เมืองเกิงคือเก่า
โอ
แม่นโอ้บ่ได้ถ่ายไว้
้ สวดยามใดนี่มีแต่เลขศูนย์มาเนาะ
อ่าศูนย์ขึ้นมาอีก
สิมาอีกอีหลีบ่
อืม
พ่อออกสีเมื่อยบ่
อ่ะ
พ่อออกสี เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ย่างไปเอาไอ้ นั่นมาให้เพิ่นแหน่ ย่างไปมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่ไป เอาใส่กระดาษมาคือเก่าน่ะเด้อ
อืมครับผมเนาะเดี๋ยวใจเย็นๆที่เขาในเมืองสิไปซื้อลอตเตอรี่ก็ต้องใจเย็นๆสิเขา
ว่าจะบอก
เอาฟังสามหมอได้ยินข่าวว่าสิไปเหมาลอตเตอรี่ซะดิอยู่นี่
ได้ ได้ยินข่าวว่าสิไปเมาแล้ว
อ่า ได้ยินข่าวว่าจะไปเหมาอยู่แต่ว่าบ่ทันได้เปิดเผยจะไปเหมาตัวใด
เอาใส่กระดาษมาเด้อใส่กระดาษ
<laughs> พี่น้องเอ้ย เออ
ข้างกระดาษตัวเก่าน่ะมาโลด
เออเฮ้ยเฮ้ยสิเป็นตัวนี้ก็บ่จัก
อืม
เนาะ เพราะว่าก็อยู่ในชุดตารางของอาจารย์เพิ่นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นก็แว่งบ่บ่ทันได้
อืม
อ่ายืนยันฟันธงตัวใดดอกเนาะให้เบิ่งเป็นน้ำจิ้ม นิมิตฝันบ่อาจารย์ ฝันบ่งวด
ฮะ
ฝันบ่ครับ
ฝันเด้
เออ
ฝันว่า
ไปไหนเนาะ
ฝันว่าเลขถือบนถือล่างเสียสิแม่นเลขลาวหรือเลขไทย
มือใด
เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นก็นั่งเอาแต่เลขลาวเลขลาว
นิมิตมือใดนี่ค่ะ
เมื่อคืนนี่แหละ
โอ้เมื่อคืนนี้ดุดด่วนตัวนี้มหาเฮง
อืม เลขมีมีเมื่อคืนนี่แหละ
อืม
เทกันก็เลยพากันคนหลายๆว่าฮ้องขึ้นไปว่าโอ้ยถูกโตเน้นพร้อมว่าซั่นว่า
อืม ตัวเน้นพร้อม
อ้าวถูกโตเน้นพร้อมว่าซั่นว่าเฮ้ตึมกันเต็มอยู่ถูกโตเน้นพร้อมว่าซั่นว่า
อืม
เมื่อคืนนี้
ความฝันความฝันเนาะอย่าไปเชื่อมันหลาย
โอ้ยเกี่ยวกันดิ
เอาถือตัวได้ตัวเน้นแต่ว่า
อืม
ตัวนี้
ตัวได้วะแต่ว่าตัวเน้น
เอฟซี เพิ่นเอาเลขลาวอยู่บ่เลขเลขลาว
อ่ะแจ้งไปเลยค่ะ
กระแจ้งมาลดเล่าก็สิ
อืม
มันกระแจ้ง
ลาวมื้ออื่น
เออมันอีกหลายมือน่ะพอดีตัวนี้จดไว้กันสั่น
มาลดแล้วอืม อืมคันว่าแนวทางงาน
แนวทางลาวมันจะเป็นวันจันทร์
อ่า
อืม
อ่าเอาพี่น้อง
แต่มันหลายแต่มันหลายตัวเด้เลขลาว
อ่ะค่ะ
อ่า
อยากเขียนไว้หรือบ่
สิบหกตัวไม่ต้องกลับ
โอ้สิบหกหาง
สิบหกตัว
คือกันบ่ต้องกลับบนบวกล่าง
ฮะในนี้น่ะ
แม่น
มีหรือบ่ฉันเขียนไว้หรือบ่
นี่แหละพูนพ่อกับแม่เพิ่นนำซุงวดจ้ะ
อืม
อ่า
ถูกซุงวดนะแต่ว่าก็เอาไปนี่ลองเบิ่ง
อ่าเอาเอาลงมาไว้ให้เอฟ ซีเบิ่งกันเด้อโอ้เขียนไว้แล้วมันพอดีสม
เลขตัดก็มีแต่ว่าตัดออกเหลืออยู่หั่นประมาณอยู่โอ้ยก็สิส่ำโค้งสุดท้ายนั่นน่ะ
อืม
โอ้ยก็เปิดเผยมาแล้วแหล้วอาจารย์
อ่าโค้งสุดท้ายแล้วนี่ผู้ใดก็ได้เห็น
อืม
บ่
กับเป้าไป
เนาะ
บ่
หยิบไปจับอันนี้คือแนวทางวันที่ยี่สิบห้า
โอ
ลาว
้อ่าโอ้นี่เล่าวไปเลยพี่น้องเด้อ
อ้าวฝาก เอฟซี
อืมๆลาว
อ่าเอามีเบิด
เล่าวเอาเล่าวไปเมื่อนี้
วงกลมให้พร้อมอันนี้สำหรับแนวทางเรา
เนาะ อ
ลาวก็วงกลมื
ม
ลาวพัฒนา
ออกวันหนึ่งก็วงกลมศูนย์สองให้เพิ่น
อ
อืม
ื
อ่า
ม
บอกเพิ่นเล่นสี่หกสี่เจ็ดออกสี่ห้าข้างบนข้างล่างออกศูนย์สอง
อื
อืมเป็นวันจันทร์นะ
ม
อ่านี่
วันจันทร์ที่ยี่สิบห้า
มื้ออื่น
เอาเล่าวเด้อพี่น้องอันอัน
เอาพวกเพิ่นไปโลด
อ่า
อันนี้เป็นเล่าวอย่าสับสนเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
อืม
เอาลาวไปก่อนเอาไปก่อน
อืม
แนวทางลาวพัฒนาชัดกว่าพี่น้องเอฟซี
เป็นลาว
อ่าก็มีตัวเน้นให้อยู่
อ่า
เนาะพี่น้องเด้อมีตัวเน้นตัวหยังให้อยู่
อืม
เรืออย่ามักชุดเต็มแต่ว่าเน้นก็คืออย่างเดียวก็คืออย่ากลับ
โอ้จะ
เน้นอย่างเดียวคือไม่ต้องกลับ
ครับผม
เหมือนกันกับหวยใหญ่ไม่ต้องกลับหวยลาวก็ไม่ต้องกลับกันผู้ใดทุนหลายกลับเอาโลดบนบวกล่าง
อ่า อืม อ่า ครับผม
ตัวตรงไม่ต้องกลับสิบหกชุดเต็มคือกันกับหวยใหญ่
อืม
ชุดเต็มแต่ว่าปูเพิ่นวงกลมให้แล้ว
อืม
ครับผม
ท่านผู้ใดอยากเน้นกับเพิ่นวงกลมให้พร้อมเรียบร้อยแล้ว
อืม
อ
อืม
พิจารณามือื
ม
อ่าโอ้อ๋อเน้นล่างเน้นล่างต่างหากก็มี
งวดงวด อ่า งวดออกแปดหกกับเจ็ดหนึ่งกับทั้งบนทั้งล่าง
เอาเนี่ยเป็นแนวทางกัน
อืมของเรา
ของเราวันที่ยี่สิบห้าเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าโทรเข้ามาได้หลาย
อย่าสับสนเด้อพี่น้องเด้อ
ลาว
อืม
เอาแคปหน้าจอเอาครับผมเนาะสำหรับอ่า
อืม
สายลาวเนาะ
อืมไม่เป็นไรหรอกแม่สายบุญก็อยากมาคนก็อยากมาหาปู่ธรรมดาแหละ
อ่า แต่เพิ่นถูกลาวบักสี่หมื่นเจ็ดหมื่นมื้อวานมื้อก่อน
ปาดโถู
อ่าติโต
พี่น้อง
อืมแนวทางลาว
อืม
เอาแคปหน้าจอไว้แล้วผู้ใดไล่สดเห็นบ่พี่น้อง
จุด อ่า มันจะชัดไหม
เนาะ
ลาว
แนวทางลาว
จดเอาโลด
เดี๋ยวจังเบิ่งกันเนาะถ้าเพิ่นเน้นเน้นเน้นเนาะ
พัฒนา เน้นเน้นอะไรล่ะไหมเจ็ดห้าเหรอ
อืม เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์แปดศูนย์แปดสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่เนาะ
อืม
เล่าวันที่ยี่สิบห้านะครับ
ยี่สิบห้าวันจันทร์
อืม ตรงใจกันบ่
อืม
เป็นแนวทางเบิ่งผู้มักก็ซื้อไปผู้บ่มักก็บ่ต้องซื้อ
ครับผม อืม เดี๋ยวกะทิ
แต่ว่าก็มีอย่างเดียวคือ เอาอยู่นี่บ่ต้องกลับ
อืม
โอ้ถ้ามันออกมันบ่ได้กลับมันบ่คะนี่
บ่ต้องกลับสิบคือสิบหน่วยคือหน่วย
อืม
อืม
ถูกเลขลาวสี่หมื่นหกหมื่นสองสามหมื่น
อ
อื
ื
ม
ม
อีกผู้หนึ่งถูกเจ็ดขี่รถเบนซ์ป้ายแดงมาหา
ป้าโถู
อ่า
นำมาหาอยู่ในถ้ำพี่เนาะปู่
แม่นอาจารย์ครับให้ผมแหน่เบนซ์ป้ายแดงให้ว่าก็เลย
เอ๊ะ
อืม
ขึ้นครับลองให้เพิ่นเบิ่ง
อืม
เพิ่นก็ฟันไปอีกเจ็ดหมื่นแปดลาว
โอ้
อืม พี่น้องเอาแคปหน้าจอได้สำหรับแนวทางเล่าได้อพี่น้องเด้อแตัวาสีเป็นแสบๆตา
เอ้า พ่อ พ่อกว้างพ่อกว้างเอาเอาแต้มมาให้แหน่
สีเป็นไงล่ะไหม
อืมแสบตาเนาะญาติญาติ
สีเป็นจุดจัด
เอฟ ซี เพิ่นบ่เห็น
มันเข้ม
อันนี้สีหนึ่งบ่คะนี่
อืมมันมันเป็น
เอ้ยสี่หนึ่งจ้ะ
สี่หนึ่ง
อ่าว่าสี่บ่มีหางบ่มักมีหาง
อืมสี่หนึ่งสามสี่สามห้าสามศูนย์เน้นล่างบาดนี้เน้นล่างอย่างเดียวเลยค่ะนี่เจ็ดห้า
อ่า ล่าง
อ่าซุมนั้นล่าง แต่ว่าซุมนั้นก็ให้เป็นบนเด้อ
มันเป็นบนเป็นล่าง
อืม
เป็นบนเป็นล่าง
แปดสี่
ให้เน้นล่างคันว่าล่างก็ซื้อบนมันซื้อบ่ซื้อตัวบ่ขาดทุน
สี่หนึ่ง อืม
ครับผม
บ่ขาดทุนหรอก
อืมเอาตามนั้นแหละพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเอาเนาะ
อ่า หน้าจอไว้
ชัดชัดว่าชัดกะ
อ่าเดี๋ยวจะเขียนเป็นลายสีน้ำเงินให้อยู่กำลัง
อ่า อันนี้เป็นเฉพาะเล่า
แมน
วันที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
เนาะที่สิถึงนี้
อืม
เลขลาวกับเลขใหญ่ก็คือกันล่ะ
คล้ายๆกันบ่อาจารย์
อ่ามันบ่ได้แต่ว่าเลขลาวเฮ็ดง่ายกว่าเลขลาว
อืม โอ้
อืม
เลขใหญ่มันเฮ็ดยากนะเลขใหญ่มันก็คือว่านั่นล่ะเลขใหญ่เรา
อืม แนวทางลาวพัฒนาด้วยค่ะเด้อ
อืม
ก็มีล็อกมีหยัง
ผู้ใดที่
จับยาก
สิไปเที่ยวต่างประเทศเอาคนฝากมาให้
เตรียมทีกันทั้งประเทศ
อืมวันจันทร์ที่ยี่สิบห้านะคะ
อืม
เป็นตัวนี้บ่แจ้งเบิ่งตัวนั้น
อืม
อ่าเพิ่นว่ามันอาจสิแนมบ่เห็นแหน่เด้อพี่น้องเป็นแสบตาเนาะ
อ่า
อืม เอาผู้ใดแนมบ่เห็น
เด่นเด่น
อืม
เจ็ดห้าสิมาอีกบ่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์
อ่าแนวทางอ่าลาวเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เด้อย้ำย้ำจักหน่อย
อืมอ่า ย้ำแนวทางลาวนะ
อย่าสับสนเด้อพี่น้องเด้อ
อ่าไม่สับสน
อืม
เขียนไว้ให้แล้วแนวทาง ลาวพัฒนา
อืม
อ่ะ เดี๋ยวสิให้เมืองอ่าแนวทางเลขเตารีดเดี๋ยวอีกสักครู่
อืม
เป็นกำลังไปเอามาให้อยู่พี่น้อง เอฟ ซี เอาแคปภาพไว้นะคะ
เอาเล่า
อ่า
เอาวางไว้เลย
ที่
เตารีดเตารีดกันมาแล้ว
โอ้พี่น้อง
อืมทางลาว
ผู้ใดก็จับปีนขวาปีนซ้าย
อืม ปีนขวาปีนซ้าย
เอาปีนไป เอาปีนไปเรื่อยๆคือกันนั่นน่ะปีนใส่รถ
สำหรับอ่าเล่าได้อพี่น้องเด้อ
เอาลาวก่อนนะคะ
บ่รู้แล้วผมก็ยกกระดาษจั่งซี้มา
อืม
อ่า
เลย
เด้
เอาแคปภาพในลายมือกู
อืม
ปีนให้
เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อืมเดี๋ยว
อืม อืมแคปอะไรขึ้นเห็นบ่ กล่องนะ อืมสี่สอง ไม่ชัดค่ะ
เอาสำหรับแนวทางเล่าได้อพี่น้องเด้อวันที่ยี่สิบห้าครับผม อ่าจากอาจารย์สายเขมร
อ่า
เนาะขอให้มีโชคมีชัยไปกันครับผม